สวัสดีค่ะก่อนหน้านี้ปกติเราอะค่ะมีเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนะคะโดยเฉพาะกาแฟสดจะกินช่วงเช้าแล้วก็ต่อด้วยช่วงบ่ายแต่พอเรากินก่อนหน้านี้อะคะ่ะเรากินกาแฟไปเรารู้สึกใจสั่นแล้วก็ปวดหัวนะคะหลังจากที่บริษัทอะคะ่ะออกตัวนี้เข้ามานะคะเราเปลี่ยนมาใช้แล้วก็มากินค่ะคือจริงๆแล้ว,วากาแฟสดหรือกาแฟที่เรากินทั่วๆไปมันทาให้เราอ้วนแล้วมีไขมันถามว่าก่อนหน้านี้เรากินไหมกินเพราะเป็นคนติดก,กาแฟแต่พอออกตัวนี้เข้ามาค่ะเราตัดสินใจกินเพราะว่า ดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็ทําให้เราไม่อ้นวนเราไม่มีน้ำตาลน,นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งปกติเราเป็นคนขี้เกียจออกมากายด้วยค่ะนะคะเพราะว่าพอมากินตัวนี้ค่ะเรารู้สึกว่าหนึ่งช่วยดูแลแตสุขภาพแล้วก็ช่วยให้เรามีน้ําหนักลดลงด้วยนะคะรวมถึงช่วยดูแลเรื่องผิวด้วยนะคะเลยหันมากินตัวนี้ค่ะเราสามารถกินได้วันละประมาณสองซองต่อวันนะคะค่ะราคาแพงไหมครับ ตรงนี้ราคาไม่แพงนะคะราคาถูกมากกว่าของตลาดได้อย่างหนึ่งป,ประหยัดประหยัดกว่ากาแฟสดหรือกาแฟทั่วไปนะคะ mm hmm. ก็คือปกติเรากินกาแฟก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ60ขึ้นไปนะคะ mm hmm. พอตอนนี้ราคาถูกมากหลักร้อยค่ะแ mm hmm. นะนำให้ลองกินกันนะคะโอเคครับผมครับ